ที่เขาอยู่ไหนเขาต้องอยู่ตรงนี้นี่ สงสารใครดีวะเนี่ย เออ อยู่ตรงนั้นแหละ คือจับเก่งจังเลย สนุกไหมแกบี้ Do handprint ready ปุ๊บ นี่ไงไม่ทำให้ดู ว้าว ว้าว ไม่เห็นเลย Ready ว้าว เอาอะไรอ้วนเอาสีนี้ไหมสีฟ้า ทาทาทาให้มันเปียก อ่ะ จะได้หลับสบายแกบี้ Ready? Watch mommy. ว้าว เลอะไหมเนี่ย อ่ะ Wow <gasps> That's pretty. Can you do it? Wow. <laughs> เย้ สงสัยต้องได้อาบน้ำก่อนนอนแล้วเนี่ย
Whoa.
ว้าว เละทุกวันค่ะ สนุกเขาล่ะ เงียบเลย
Whoa.
ว้าว แกบี้สีอะไรอะ What color is it?
Ray.
Blue.
Blue.
Blue. แต่บอกไว้เลยว่าเปลืองชอล์กสุดๆอะ
What?
ว้าว มาแล้ว ไม่รอดจ้ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่ล้างทีเดียว เอาที่ลูกสบายใจเลยจ้ะ <laughs> แกพี่ แกบี้ แต่งหน้าเหรอ ไม่รอดค่ะ ตอนแรกก็นึกว่าจะกลัว หน้าตามันน่ากลัวนะ แต่ไม่กลัว โดนแต่งหน้าซะงั้น นี่ตัวใหญ่หลังบ้าน ก็อยู่ข้างหลัง ป่านนี้ยังไม่นอนเลยอ่ะ บ่ายโมง ดูแลวอีกนาน สนุกไหมแกบี้ ว้าว บ่นบ่น อีก5 นาทีเข้าบ้านเนาะ อีก5 นาทีเข้าบ้านกันนะ หนูน้อย โอ้โห แกบี้สวัสดีค่ะสิ สวัสดีค่ะ แกบี้กำลังซนอยู่เลยค่ะ บ๊ายบายสิ บ๊ายบาย เต็มหน้าแม่ ไปแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย บาย บ๊ายบายสิ บาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย เข้า ไหวไหมเนี่ย